สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าเสียใจนะคะ มาดูว่าเสียใจเนี่ยใช้คำอะไรบ้าง แล้วก็นำมาใช้วิธีหรือว่าสถานการณ์ไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าเราใช้คำเดียวเสียใจก็ใช้ทุกสถานการณ์ก็ไม่ได้นะคะ เอามาดูคำว่าเสียใจก็คือ การที่ไม่สบายใจเพราะทำพลาดหรือว่าเศร้าใจเพราะผิดหวังหรือว่าเศร้าใจเพราะสูญเสีย เพราะฉะนั้นนะคะมาดูกันว่า ภาษาเกาหลีนะคะเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะแล้วนำไปใช้แบบไหนนะคะมาดูกัน มาดูนะคะคำว่าเสียใจนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้คำว่า 속상하다 속상하다 จริงๆคำว่า속상하다นะคะจะมีความหมายว่าเจ็บใจเจ็บแค้นหรือว่า ผิดหวังหรือว่าเจ็บปวดใจหรือว่าระทมทุกข์แต่ก็มีความหมายเสียใจด้วย แต่ว่าซกซังนะคะเราจะนำมาใช้สถานการณ์ที่เป็นทุกข์และไม่สบายใจเนื่องจากงานไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ เราจะได้เลือกใช้ได้ถูก ถ้าเราจะใช้คำว่าซกซังฮาดะเสียใจหรือว่าเจ็บปวดใจผิดหวังเนี่ย เราต้องนำมาใช้กับ สถานการณ์ที่เราเป็นทุกข์ และไม่สบายใจเนื่องจากงานไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ แล้วก็ คำที่สองก็คืออันเดดะ อันเดดะนะคะก็จะมีความหมายเสียใจ แล้วก็มีความหมายอื่นก็คือ ใจไม่ดีรู้สึกสงสารรู้สึกเห็นใจหรือว่ารู้สึกเสียใจ แต่ว่านะคะอันเดดะจะนำมาใช้กับสถานการณ์ที่เรานะคะใจไม่ดีเพราะสงสารหรือว่าเห็นใจ แล้วก็มีอีกคำนะคะ ยูกามิดะ ก็คือมาจากคำว่ายูกัม ยูกัมนะคะก็จะมีความหมายเสียใจเหมือนกันหรือว่าไม่พอใจ แต่ว่านะคะ เราจะนำมาใช้กับสถานการณ์ที่เรานะคะมีความรู้สึกไม่พอใจ หรือว่าเสียดายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเลือกใช้ว่าเราจะใช้คำไหนแล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ถ้า เราใช้속상ก็ต้องจำก็คือ เป็นสถานการณ์ที่เราเป็นทุกข์ไม่สบายใจเนื่องจากงานไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ ถ้าจะใช้ 안 되다ก็คือ นำไปใช้กับสถานการณ์ที่เราใจไม่ดี เพราะสงสารหรือว่าเห็นใจ และ ถ้าพวกเธอจะใช้ยูกามิดะ เราต้องนำไปใช้กับ สถานการณ์ที่เรารู้สึกว่า เราไม่พอใจหรือว่าน่าเสียดายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องจำนะคะ ทีนี้นี่เป็นรากศัพท์ทั้งหมดเลย เวลานำไปพูดก็นำไปแต่งประโยค จะพูดรูปโยก็ได้ หรือจะลงท้ายด้วยรูปสุภาพก็ได้ หรือนะคะ จะนำไปบวกกับ ไวยากรณ์อื่นๆก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะพูดว่าอะไร แต่ว่าจำไว้ว่าต้องจำรากศัพท์ เพราะว่า เราจะนำไปแต่งประโยคได้ไม่งงเลย มาดูนะคะ ประโยคตัวอย่างกัน อย่างเช่นนะคะ ประโยคนี้เลย 왜 울어요? 왜 울어요? 왜 울어요? ก็คือมาจากคำว่า 왜 ก็คือทำไม 울어요 ก็คือมาจาก 울다 ก็คือร้องไห้ แล้วก็ผันรูปโยนะคะ ลงท้ายประโยคคำถาม ก็คือ ไหมคะไหมครับ หรือนะคะ ไม่แปลแต่ว่าให้รู้ว่าถามนั่นเอง เวอุรอยโยก็คือ ร้องไห้ทำไมหรอ หรือว่าร้องไห้ทำไมนั่นเองเวอุรอยโย แล้วก็ ถามต่อไปว่า 무슨 속상한 일 있어요? 무슨 속상할 일 있어요? 무슨ก็คืออะไร แต่ว่าทำหน้าที่ เป็นประธานหรือว่าหัวเรื่องต้องอยู่หน้าคำนามนั่นเอง แล้วก็속상한ก็คือมาจาก속상하다ก็คือเสียใจ แต่ว่าเสียใจ속상เราต้องนำมาใช้สถานการณ์ที่เป็นทุกข์หรือว่าไม่สบายใจ เนื่องจากงานที่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ ตัดดะนะคะ ใส่นีอึนเข้าไปทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กันแปลว่าที่ แล้วก็ 일ก็คือกิจธุระการงานหรือว่าเรื่อง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ 있어요ก็คือมาจากอิตะก็คือมีกับอยู่ แล้วก็ผันรูปอยู่ ลงท้ายประโยคคำถาม 무슨 속상한 일 있어요? 무슨 속상한 일 있어요? ก็คือ เสียใจเรื่องอะไร เสียใจเรื่องอะไร หรือว่าผิดหวังเรื่องอะไร แต่ว่าถ้าเราแปลตามตัวนะคะ ประโยคนี้นะคะจะแปลว่า มีเรื่อง เสียใจหรือว่าผิดหวังอะไร แต่ว่าเราต้องแปลว่าเสียใจเรื่องอะไร เราก็จำสองแบบไปเลย ก็คือ มีเรื่องเสียใจอะไร ก็คือภาษาไทยคือเสียใจเรื่องอะไร เราก็จะได้แหละ 왜 울어요 ก็คือร้องไห้ทำไม 왜 울어요 무슨 속상한 일 있어요 ก็คือเสียใจเรื่องอะไรคะนั่นเอง อ่ะมาดู ประโยคต่อไป 정말 안 됐습니다. 정말 안 됐습니다. 정말ก็คือจริงๆมากๆ 안 됐습니다ก็คือมาจาก 안 되다ก็คือคำที่เราเรียนเมื่อกี้ก็คือเสียใจ หรือว่ารู้สึกสงสารรู้สึกเสียใจใจไม่ดี 안 되다ก็คือจะนำมาใช้กับสถานการณ์ที่ ใจไม่ดีเพราะสงสารหรือเห็นใจ อาจจะด้วยเหตุเพราะสูญเสียหรือใครบางคนสูญเสียแล้วเรารู้สึกสงสารหรือเห็นใจ เราก็จะใช้กับสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นต้องดูสถานการณ์ที่เราจะพูด แล้วก็เลือกใช้คำด้วยนะคะ แล้วก็ผันรูปอดีตจากอันเวดะเป็นอันเดต แล้วก็ลงท้ายด้วยซึมนิดะก็คือค่ะครับรูปสุภาพทางการนำมาใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่านั่นเอง정말 안 됐습니다. 정말 안 됐습니다 ก็คือ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ หรือว่าเสียใจด้วยจริงๆค่ะ เนี่ย ถ้ามีใครมีการสูญเสียแล้วเรารู้สึกเห็นใจหรือสงสาร เราจะใช้ 안 되다 เราก็จะได้เป็น 정말 안 됐습니다. 정말 안 됐습니다. ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ เสียใจด้วยค่ะ หรือว่าเสียใจด้วยจริงๆค่ะนั่นเอง อ่ะ มาดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ มาดูว่าจะใช้ยูกัมอีดะยังไงนะคะ มาดูประโยคนี้ 이것보다 더 좋게 하지 못해서 유감입니다. 이것보다 더 좋게 하지 못해서 유감입니다. 이것ก็คือสิ่งนี้ ก็คือมาจาก 이ก็คือนี้ 것ก็คือสิ่งของ แล้วก็โพดาตัวนี้ก็คือกว่านำมาใช้แสดง ขั้นกว่านะคะ ก็คือนำมาใช้เปรียบเทียบกับสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็นะคะ ทอก็คือมากเพิ่มอีก ชดเคก็คือมาจากชดทาก็คือดีชอบเหมาะสม แล้วก็เก ฮาจีโมเทโซ ก็มาจากเกฮาดะนะคะ ก็คือ จะมีความหมายว่าทำให้นั่นเอง ก็คือนะคะประธานเป็นสาเหตุทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง เกฮาดะแปลว่าทำให้ก็คือเป็นซาดงนั่นเอง ถ้าจำอีฮิริกิไม่ได้ก็ใช้เกฮาดะเลยนะคะ แล้วก็จิโมเทโซก็คือมาจากจิโมทาดะก็คือไม่สามารถหรือว่าไม่ได้ ผันสระแล้วตามด้วยโซก็คือเพราะว่าแล้วก็ดังนั้น หรือว่าที่นั่นเองนำไปใช้ คำที่ตามมานะคะ จะนำไปใช้กับ คำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกก็จะแปลว่าที่ หรือจะนำไปใช้กับวิธีการโดยการด้วยการก็ได้ กฎของซอเยอะนะคะอันนี้ต้องเรียน ถ้าใครอยากรู้ไวยากรณ์แน่นๆนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนได้ที่SolClubนั่นเอง เพราะที่นั่นนะคะ รับสอนภาษาเกาหลี ทุกระดับเลยนะคะ แล้วก็ทุกไวยากรณ์เลย แล้วก็ตามด้วยยูกามินิดะก็คือมาจากยูกามิดะ ยูกามิดะก็คือเสียใจไม่พอใจ แต่ว่า เราจะนำมาใช้กับ สถานการณ์ที่เรารู้สึกไม่พอใจ หรือว่าน่าเสียดายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ แล้วก็นะคะ ตัดดาใส่พิบแล้วก็ลงท้ายด้วยนีดาก็คือขาครับรูปสุภาพทางการนั่นเอง เราก็จะได้ประโยคนี้ละ 이것보다 더 좋게 하지 못해서 유감입니다 ก็คือ เสียใจที่ไม่อาจทำให้ดีกว่านี้ได้ ถ้าเราแปลตามตัวนะคะ เราสามารถแปลได้2วิธีก็คือ เพราะว่าไม่สามารถทำให้ดี กว่า สิ่งนี้ได้ ก็เลย เสียใจ หรือจะแปลข้างหลังเอาความหมายที่ก็ได้ ก็จะได้เป็น เสียใจที่แล้วเอาซอในความหมายที่ เสียใจที่ไม่สามารถทำให้ดี กว่านี้ อีกได้นั่นเอง อันนี้คือแปลตามตัว อันนี้แหละที่เราแปลที่จะพูดเกาหลี ก็คือเราจำประโยคที่จะพูดเกาหลีว่า ภาษาเกาหลีนะคะ พูดแบบนี้ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็จะได้ความหมาย เสียใจที่ไม่อาจทำให้ดีกว่านี้ได้ แต่ว่าเราต้องพูดภาษาเกาหลีก็คือ เสียใจที่ไม่สามารถทำให้ ดี ไปมากกว่านี้อีกได้นั่นเอง เสียใจที่ไม่อาจทำให้ดีกว่านี้ได้ก็คือ 이것보다 더 좋게 하지 못해서 유감입니다 นี่ก็คือเสียใจค่ะ เราก็จำนะคะ แล้วก็ นำคำที่เราจะใช้นะคะ ไปใช้กับสถานการณ์อะไรนะคะ ก็ต้องจำ แล้วก็เลือกใช้นั่นเอง ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ จะใช้คำอะไรดีนั่นเอง แล้วก็นะคะ ถ้าใครอยากเรียนนะคะ ภาษาเกาหลีก็สามารถสมัครเรียนได้ที่SolClubนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้คำอื่นๆนะคะ ก็สามารถส่งข้อความมาที่รายที่เพจได้นะคะ และนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์หรือว่าน่าสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ 감사합니다. 안녕.